สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธา ในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ ทักทายกันไปทุกพื้นที่ทั่วไทย เดี๋ยวว่างๆ วันนี้เดี๋ยวแอดมินจะมาทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ ปัดฝุ่นให้หลวงปู่สักหน่อยนะครับผม อาศัยวันหยุดอยู่ที่บ้านเนาะ ทุกท่านไปทำอะไรที่ไหนเดี๋ยวทักทายกันบ้างนะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อเทียนชัยครับ ตอนนี้ก็ทุกท่านก็ฝากติดตามฝากดูกันไปนะครับ ซึ่งพระเนื้อเทียนชัยนะ ตัวแอดมินนี่ดูว่าอะไรยังไงดูที่ฐานด้วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ฐานจะต้องไม่หนานะ ฐานจะต้องไม่หนานะครับทุกคน นี่ครับเขาก็จะสลักเป็นพระครูภาวนาภิรัตน์ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาภาพผ้ายันต์นะครับ อันนี้เป็นภาพผ้ายันต์หลวงปู่นะ ผ้ายันต์หลวงปู่เก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผ้ายันต์บางส่วนก็ใส่ในกรอบนะครับ อย่างเช่นองค์นั้นนะ เช่นองค์นี้ก็เป็นใหญ่ใหญ่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ในกรอบนะครับ ก็จะมีเล็กๆพวกนี้อีกนะครับ นี่พวกนี้ใส่ในกรอบไว้นะครับ ทุกพิมพ์นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดหน่อย คราวนี้เนื้อเทียนเนี่ยครับ เนื้อเทียนชัยเนี่ยมันโดนความร้อนไม่ได้นะครับ มีบางอันที่เราก็เผลอเลอนะ มันมีบางองค์ แต่ก็โชคดีที่ยังไม่เสียหายมาก เราเอาลูกอมนะครับ ผมลูกอมลูกใหญ่ๆมาวางที่มือของหลวงปู่นะ วางไว้ พอวางเสร็จแล้วเนี่ยมันอากาศมันร้อนไง เดี๋ยวจะต้องหาขอบารมีหลวงปู่ <laughs> เพิ่มความเย็นติดองค์ติดแอร์ให้สักหน่อยละนะ พอมันร้อนนะครับ มันก็มีผลต่อพื้นผิวที่มันรับน้ำหนักตัวนี้นะครับ มันก็ยุบยุบลงไปเป็นรอยๆนะ ก็โชคดีที่เราระวังไว้นะ นี่ครับนี่ครับนี่ก็จะหนาประมาณนี้เลยนะ ข้อมือหนึ่ง เพราะผมเห็นบางทีเขาใหญ่เกิน แล้วก็สภาพนี้เขาต้องอยู่ตัวแล้วนะทุกคน ตัวสีผึ้งเนี่ยเขาต้องอยู่ตัวเซ็ตตัวแล้ว เพราะมันผ่านกาลเวลา มันไม่ใช่สีผึ้งตัวใหม่ ที่มันยังนิ่มๆอยู่นะครับ พออากาศร้อนๆมากๆเนี่ยเขาหลอมละลายอันนั้นไม่ใช่แน่ๆนะครับ ต้องดูดีๆ รวมทั้งพิมพ์อะไรต่างๆด้วย ดูทั้งหมดนะครับ ดูทั้งพิมพ์นี่ดวงตา มีชีวิตนะครับ อักขระเลขยันต์นะครับ เป็นจานโบราณนะครับ ฝีไม้ลายมือ นะสุดยอดนะ ในลวดลายพวกนี้นะครับ แล้วก็ลายพลิ้วจีวรมันดูง่ายอยู่รวมทั้งบอลก็สำคัญนะครับบอลก็สำคัญบอลนี่จะบอกวาระนะครับ มันจะมีของยุคเนื้อ เช่นองค์โน้นนะองค์โน้นนะครับนี่องค์โน้นนี่ องค์นี้เขาก็จะเป็นอีกบอลวาระหนึ่งนะครับนะ เขาจะเป็นบอลอีกวาระหนึ่งของหลวงปู่นะครับ ที่เป็นเนื้อปูนนะ เขาจะเป็นอีกวาระหนึ่งรวมทั้งสังกระจายองค์นี้นะครับ ดูสังกระจายองค์นี้ก็จะเป็นบอลอีกบอลหนึ่งนะครับเป็นบอลมันจะมีบอลมันจะมีวานิชบอลน้ำมันด้วยใช่ไหมครับมันก็จะมีสีของเขาบ่งบอกอยู่รวมทั้งองค์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกัน เนาะ ครับใหม่ๆเนี่ยมันดูออกดูง่ายอยู่นะครับ เอาละ แอดมินก็จะใช้น้ำธรรมดานี่แหละ ใช้ผ้าน้ำธรรมดาเนี่ยขอ จุดธูปอะไรบอกขอหลวงปู่ละวันนี้ว่างๆก็หยุดนะ ก็บิดหมาดๆนะครับ ทุกคน อันนี้ผมใช้มือเดียวนะจับโทรศัพท์ ต้องขออภัย มือหนึ่งจับมือหนึ่งถ่ายก็จะเช็ดค่อยๆเช็ดไปนะครับ อย่าไปเช็ดสะอาด อย่าไปเช็ดให้สะอาดรอบเดียวนะทุกคนนะ อย่าไปเช็ดอย่างเช่นเนี่ยข้ามอย่างเงี้ยนะ อันนี้แอดมินทำปีละครั้งนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้อยากทำเท่าไหร่นัก แปลว่าก็ปล่อยไปตามสภาพนะครับ มันก็ แต่อันไหนที่เราดูแล้วว่ามันจะมีผลต่อเนื้อ นะครับ เช่นพวกแมงหรือพวกอะไรที่มันมาอาศัยอยู่แล้วมันชอบขุดชอบ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเอานะครับ นะอย่าไปทำให้สะอาดทีเดียวอย่างเช่นซอกอย่างเงี้ยนะซอกอย่างเงี้ยนะครับผม ซอกลึกๆอย่างเงี้ยเขามีหนาเขามีฝุ่นหนามาก ก็ค่อยๆเช็ดนะครับ ทุกคนค่อยๆเช็ด เพราะว่าบางทีฝุ่นมันเยอะนะครับเขาสร้างก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลทั้งหมดนี่แหละ ก็ใช้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะครับ นี่ครับแอดมินก็ทำแบบนี้แหละนะ มันน่าจะมีวิธีอื่นไหมไม่มีผมว่ามันก็ใช้วิธีการนี้แหละ ต้องน้ำอย่างเดียวนะครับ เป็นอันอื่นไม่ได้นะครับ เพราะเขาเป็นเทียนนะทุกคน นะครับผมอ่ะเนี่ยก็จะเช็ดแบบนี้นะครับ เช็ด ลูบๆอันเล็กๆในช่องเล็กๆนี่ค่อยๆส่วนใหญ่แอดมินก็จะวาง เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเราใช้ไม้จิ้มฟัน ดันลงไปอีก นะ ดันลงไปอีกมันก็ อาจจะมีรอยใช่ไหมมีรอย เกิดรอยใหม่นะครับ ที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า พระผ่านกาลเวลามาขนาดนี้มันจะไม่มีพวกนี้เลยมันก็คงไม่ใช่นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งด้วยแหละนะครับ เราก็ปล่อยไปตามนั้นบ้างนะครับ อะไรที่มันอยู่ลึกเกินไปอย่างเงี้ยครับ ผมเราก็ไม่ต้องไปขนาดนั้นก็ได้มั้งเนาะผมว่าเนาะอันนี้ในส่วนของแอดมินด้วยเนี่ยนะครับ เราก็เอาเท่าที่ ได้ สภาพของท่านจริงๆตัวเนื้อเทียนชัยเนี่ยเขาจะแข็งแรงนะครับผมทุกท่านนี่ครับดูนะดูสภาพนะครับผ่านกาลเวลาเขา อยากจะบอกยังไงดีอ่ะเขาจะมีสภาพปรับความเข้มความแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงเองนะครับในส่วนใดส่วนหนึ่งที่ เนี่ย ดูนะครับดูเล็บมือ อย่าไปคุมแบบว่า ต้องตามซอกตามอะไรต้องไม่มีอะไรอย่างนั้นเกินไปก็ไม่เอาเนาะ เนี่ยครับ ก็ค่อยๆเช็ดไปนะครับมันก็ได้สมาธิอย่างหนึ่งด้วย น้อมจิตน้อมใจไปหาหลวงปู่ด้วยนะนี่ครับ ค่อยๆทำไปนะครับทุกคน นี่ครับค่อยๆลูบนะครับแรงไม่ได้นะครับแรงไม่ได้ เขาทำดีมากนะครับในส่วนของ รูปร่างพิมพ์นะครับเขาได้มาทั้งหมดเลยนะครับจากโลหะมาก็ ถือว่าสุดยอดนะครับเป็นรอยเส้นเอ็นเห็นไหมทุกคน รอยเส้นเอ็นหลวงปู่เขาทำมาดีดี นะครับ แต่ทีนี้มันจะมีอันหนึ่งวาระหนึ่งแอดมินก็ พูดเบาๆก็แล้วกันเนาะเขาจะมีเป็นเส้นรอยปัดรอยอะไรนะครับรอยแปลง รอยแปลงรอยปัดที่มันเกิดจากเพราะฉะนั้นจะทำให้ พื้นผิว พวกนี้มันจะเปลี่ยนไป นะก็มีอยู่นะ ท่านก็ใช้วิจารณญาณเอา นะครับนี่ครับก็จะค่อยๆปัดไป เรื่อยๆนะครับทุกคน ผมก็จะลองเดี๋ยวเปลี่ยนมือนะครับ เปลี่ยนมือเปลี่ยนด้าน นี่ครับ นี่ครับตรงร่องพอดีนะนี่ครับ ตรงร่องก็เบาๆครับ เพราะว่าเราไม่มีห้องนะครับอยากจะทำห้องดีๆอยู่ไม่มีปัจจัยครับไม่มีทุน ทำห้องแบบว่า มีแอร์ติดแอร์แล้วก็ มันไม่ให้ฝุ่นให้อะไรเขาเข้าอะครับมันอยากจะทำอย่างนั้นอยู่นะ ขอบารมีหลวงปู่ก่อน ครับทุกท่านทุกคน ใครจะเมตตาก็ทักมาเด้อ <laughs> ใครจะเมตตาก็ทักมาครับ นี่ครับค่อยๆเช็ดครับทุกคนค่อยเช็ดไป ค่อยเช็ดค่อยๆเช็ด นะครับ เมื่อวานใครเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อวานนะ วันที่1 มิถุนายนใครโชคดีบ้างอะไรบ้าง ทักกัน ด้วยนะครับยินดีล่วงหน้า เห็นมี FC จากทางหนองคายนะครับทางบึงกาฬที่ไปสลากสัญจร นะครับท่านโชคดีอยู่นะ ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับเงินเทวดา เอา ก็ทำไปเรื่อยๆนะทุกคนนะอันไหนที่มันเป็นซอก ลึกๆเกินไป เราก็ไม่ต้องไปดันไปคุมอะไรมากนะก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติบ้างนะครับตัวอักขระเลขยันต์นะครับ อันนี้มือเบาที่สุดแล้วนะนี่นะมือเบาที่สุดแล้ว อย่าไปทำสะอาดทีเดียวรอบเดียวนะครับผมเราทำ2 ครั้ง3 ครั้งก็ได้รอบแรกก็เอาฝุ่นที่มันอยู่ข้างนอกออกไปก่อนนะ ชั้นนอกออกไปก่อนนะครับประมาณนั้น นะครับเพราะว่าเขาเป็นเทียนครับต้องนึก ไว้เสมอว่าท่านเป็นเนื้อเทียน แต่อย่างเงี้ยถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เนาะ นี่ครับถ้ามีอันไหนที่เป็นบอลแต่พอดูเนื้อเนี่ยพอเห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เจ้าจะเช็ดสัก องค์สององค์ ไหมนะครับสำหรับเนื้อเทียนนะ มันจะมีสีอีกสีหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับ สีอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นอีกองค์ เดี๋ยวก็จะค่อยๆปัดค่อยๆเช็ดนะครับ เป็นสมาธิอยู่กับหลวงปู่นะครับวันนี้นะวันหยุดนะครับทุกคน วันหยุดพรุ่งนี้เขาก็เพิ่มให้อีกจริงๆเขามันเป็นวันหยุดพรุ่งนี้แต่ว่าเขาก็ควบยาวให้ นะครับรัฐบาลเขาก็ควบยาวให้ นี่ส่วนนี้ลึกๆนะครับนี่เห็นไหม มันติดแน่นมากนะครับ มันไม่แน่นหรอกแต่มันทับกันนาน ถ้าเราจะไปทำสะอาดทีเดียวก็ต้องระวังนะครับนี่ค่อยๆเช็ดออกตามซอก ก็ปล่อยให้เขาเหลือไว้ นะอันไหนที่มันออกมาได้ก็ปล่อยไว้ตามนั้นแหละนะครับมันก็จะเป็นมันไม่ใช่โลหะไงครับ นะ มันไม่ใช่โลหะที่เราจะไป ฝืนไปบังคับอะไร แบบนั้นได้ นะ เดี๋ยวรอบแรกแอดมินก็จะ ค่อยๆลูบไปแบบนี้ นะครับถือโอกาสดีวันหยุดนะครับวันนี้อ่ะ ถือโอกาสเอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้เห็นกันนะ นี่ครับเก็บตามซอกตามอะไรไป มันเป็นธรรมดาเราจะห้องดีขนาดไหนมันก็มาเหมือนเดิมนะ พวกมดพวกแมงจิ้งจกอะไรเขามีที่มีทางอะไรเข้ามา เดี๋ยวจะต้องติดแอร์ซะแล้วนะน้องปูเนาะ ต้องติดแอร์นะครับทุกคนเนาะติดแอร์อยู่ดีนะครับ เผื่อเพื่อนพ้องน้องพี่มา เยี่ยมมาเยียนมาทักมาทายมา หากันนะครับก็จะได้ คุยกันยาวๆหน่อยครับผมยาวครับเป็นมหากาพย์นะครับพระหลวงปู่ทิมนี่ นะเป็นมหากาพย์นะครับ เอาว่ากันไปเนาะค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับทุกคน ด้วยความเคารพศรัทธานะครับนี่ครับ นี่ อย่าไปทำสะอาดรอบเดียวนะครับ อย่าไปทำสะอาดรอบเดียวดูสิ ดูสิครับ เขายังสวย ชัดเจนมากๆเลยนะครับถ้าเป็นเทียนใหม่เขาจะไม่เป็นแบบนี้นะครับทุกคนเขาจะไม่เซ็ตตัวหรอก อันนี้เขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็ น่าจะมีการแอดมินว่านะเขาน่าจะมีการ ลองผิดลองถูกอยู่พอสมควรนะครับในการ สัดส่วนนะเพราะเทียนที่มาจึงเรียกว่าเทียนชัย นะครับ จึงเรียกว่าเทียนชัย มันก็จะต้องมีที่มาที่ไปแล้วก็จนกระทั่งว่า เขาอะไรอ่ะ จนกระทั่งว่ามันเละเกินไปไหมมันเป็นขึ้นรูปได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำล้าง ก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่เอาก็ ถือเอาบรรยากาศอย่างนี้มาให้ทุกท่าน ได้เห็นก็แล้วกันนะครับทุกท่านทุกคนนะวันนี้นะ วันหยุดนะครับ ขออนุญาตบอกเล่า90บอกกล่าวขอขมาสำหรับในหลายท่านที่ถามมาในเรื่องของบทขมาบทอัญเชิญ ก็ลองนำไปปฏิบัตินะครับผมส่วนแอดมินทำแล้วมันดีนะครับได้ผลมากๆได้ผลเร็ว ชัดเจนนะครับเพราะว่าเราจะถือวิสาสะเอาเข้ามาเลยไม่ได้เพราะว่าของหลวงปู่ท่านนั้นนะเขา เรียกว่าพายไงครับผม ก็คือเป็นดวงจิตดวงวิญญาณนี่แหละนะที่หลวงปู่ท่านไปช่วยไปปลดไปปล่อยให้เขาบรรลุธรรมตามตำราหลายๆเล่มว่ากันมาตามนั้นนะครับ จนกระทั่งว่ามาเป็นรูปองค์มาอัญเชิญมานั่นอยู่เพราะเขาก็รอส่วนบุญกับพวกเรา มันก็เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่บอกว่าพระมีเจ้าของนั่นแหละ นะ เขาอยากไปอยู่ด้วยอยากมาให้ บุญกันนะอยากมาขอเมตตากันอยากมามี มันเป็น เขาเรียกว่าไม่มีอะไรบังเอิญเขากำหนดไว้แล้วนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับในภพในชาติตามความเชื่อเรานะ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีวิธีการนะแล้วเข้ามาเขามี พลังนะครับเป็นพลังงานเราก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับแอดมินก็เลยลงไว้ให้แล้วนะครับทาง Facebook ก็ดีนะครับแล้วก็ทาง YouTube เพิ่งลงไปเนาะในการโพสต์นะไม่ใช่วิดีโอไม่ใช่ช็อตสั้นๆนะครับ ไม่ใช่ไลฟ์สดก็เข้าไปดูที่ playlist นะครับผม ครับก็ลงไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจะลงไปในส่วนของการอาราธนามงคล ไปใช้นะครับนี่ระวังมากนะครับทุกคนระวังระวัง เดี๋ยวเขาจะโดนมีรอยนะครับไม่ได้เลยนะครับผมไม่ได้เลยนะ ค่อยๆทำอย่าทำสะอาดรอบเดียวนะครับ นะขออนุญาตหลวงปู่ ตามนี้เลยนะครับตามนี้นะวันนี้นะครับเช้านี้วันหยุด ไม่แน่นะครับมันอาจจะมีโชคมีลาภเอานี่ ใครเห็นเป็นเลขอะไรไหมนี่ครับผม ใครเห็นเป็นเลขอะไรไหม ผ่านกล้อง สาธุสาธุ มันมีคนที่โชคดีนะครับ ท่านอยู่ระยองนั่นแหละนะท่านอยู่ระยอง ตอนนี้น่าจะภารกิจเยอะหายไปกับคุณนายทักทายด้วยเด้อดูคลิปนี้แล้วนะ เดี๋ยวจะทักทายไปโทรหากันหน่อยนะครับอยู่ระยองนะครับ น่าจะงานเยอะอะไรทุกคน ตัวไหนเนาะ เป็นเลข2ไหม เลข2เลข3เอาดูเอาเด้อนี่เอาเด้อดูเอาเด้อครับ ดูเอาดูเอาดูเอา ครับเอาไม่แน่ไม่แน่ แต่เราก็ชอบเหมือนกันนะ ลุ้นๆอย่างเงี้ยนะครับ เป็นความหวังของเราเนาะความหวังของคนจนเนาะ <laughs> คนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นทุกคน นี่ มีหลายที่หลายที่ เอาละครับผม สาธุหลวงปู่เอาปรากฏเลขให้ FC หน่อยเด้อ ใครเห็นอะไรทักท้ายคลิปหน่อยกันนะ เผื่อท่านจะมีอะไรเซนส์ทางนี้บ้างนะครับ เผื่อจะมีเซนส์ทางนี้บ้างนะครับ เนี่ยซอกใบหูอย่างเงี้ยครับ ผมว่าผมขนลุกเลยทุกคน ผมขนลุกซูเลยนะเนี่ย เป็นอะไรไหม เป็นอะไรไหม สามตัวแล้วนี่นะ เอาแจ้งบอกกันด้วยนะครับ เป็นลายหวีผมเลยเนาะ สวยงามนะครับทุกคน โอ้ย ขนลุก ขออนุญาตนะครับหลวงปู่นะ ผมจุดธูปแล้วล่ะ จุดธูปขอแล้วครับ จุดธูปขอแล้ว เดี๋ยวจะต้องเบี่ยง เดี๋ยวจะต้องเบี่ยงด้านหน่อย ต้องเบี่ยงด้านนะทุกคน ส่วนฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือครับ เปลี่ยนมือ วันนี้วันหยุดนะ วันหยุดนะ สาธุ เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ ทุกคน เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ ต้องเป็นผ้าขนหนูด้วยแหละ ผ้าเบาๆ แรงก็เป็นรอยเลยทันทีนะครับ ตอนแรกๆผมก็ไม่กล้าทำอะไรเลยนะ เพราะกลัวเขาจะมีผลต่อทรงต่อพิมพ์ท่านนะครับ แต่เราลองแล้วก็ได้อยู่นะครับ ก็ค่อยๆทำ โอ้ อันนี้สวยมากเลยนะทุกคนนะครับผม สวยมาก ยังกับตัวยันนะ ยังกับตัวยันเลย ยังกับตัวยันเลย ใบหูท่าน เอาละนะ เอาละนะ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตได้ค่อยๆทำกันต่อไป ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ วันหยุดนะครับ คลิปวันหยุดนะ ก็บุญรักษานะครับ บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะครับผม เดี๋ยวก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วยังไง เดี๋ยวส่งรูปให้กันดูนะ บุญรักษานะครับ บารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครอง อำนวยโชค อำนวยชัยนะครับ เดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ จากสะออนอุดร TV ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ ยอดวิวดีน้อยๆ นะ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มันมีกำลังใจ ยอดวิวน้อยๆ มันก็ไม่อยากทำคลิปต่อไปเลยนะ ฝากด้วยนะกันเด้อครับผม ขอบพระคุณมากมาย สาธุครับ สวัสดีครับ